ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตอนที่ยี่สิบเจ็ด ตื่นเถิด ลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปิสุนาวาจา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ พลุสวาจา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปัปปลาปะ เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทาน อาชีวตะมรรคศีล ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ปานาติปาตาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อพรัมมจริยา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌปมาทฐานา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นัจจคีตวาทิตวิโสกทัสนา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มาลาคันทวิเลปนะทารณะ มันดนะ วิภูสนัฏฐานา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนามหาสยนา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ชาตะรูปะรัชตะปฏิคหนา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทาน ศีลสิบประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ขอเจริญกุศลกรรมบทสิบ งดเว้นจากอกุศลกรรมบทสิบ เจริญบารมีสิบ เจริญบุญญากิริยาวัตถุสิบ เจริญโพธิปักขิยธรรม สามสิบเจ็ด ประการ อันประกอบด้วย สติปัฏฐานสี่ สัมมาปัฏฐานสี่ อิทธิบาทสี่ อินทรีย์ห้า พละห้า โพชฌงค์เจ็ด อริยมรรคมีองค์แปด เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะ ด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่ และมีความเลื่อมใสในพระรัตนตรัย เพิ่มพูนขึ้นทุกวันใช่ไหมคะ จึงได้มีการเจริญกุศลด้วยการภาวนา คือการศึกษาพระสัทธรรมให้มีความเจริญไพบูลย์ยิ่งขึ้น อันเป็นไปด้วยปรโตโฆสะและโยนิโสมนสิการ เพื่อเพิ่มพูนสัมมาทิฏฐิค่ะ ขณะนี้เราร่วมกันศึกษาในสภาสวะสังวรสูตร ในหัวข้ออาสวะที่จะพึงละได้ ด้วยการบรรเทาค่ะ ซึ่งก็มาถึงในช่วงอรรถกถาแล้วนะคะ ที่พระองค์ได้ตรัสเอาไว้ว่า พึงละได้เพราะการบรรเทา กล่าวคือวิริยะสังวรควบคู่กับการพิจารณาโทษในวิตกนั้นๆค่ะ จึงได้อัญเชิญอันธการกะสูตร จากขุททกนิกาย ขุททกปาฐะ ธรรมบท อุทาน อิติวุตกะ สุตตนิบาต ข้อที่สองร้อยหกสิบหก ดูกราภิกษุทั้งหลาย อกุศลวิตกสามประการนี้ กระทำความมืดมน ไม่กระทำปัญญาจักษุ กระทำความไม่รู้ ยังปัญญาให้ดับ เป็นไปในฝักฝ่ายแห่งความคับแค้น ไม่เป็นไปเพื่อนิพพาน อกุศลวิตกสามประการเป็นไฉน คือกามวิตกหนึ่ง พยาบาทวิตกหนึ่ง วิหิงสาวิตกหนึ่ง ดูกราภิกษุทั้งหลาย อกุศลวิตกสามประการนี้แล กระทำความมืดมน ไม่กระทำปัญญาจักษุ กระทำความไม่รู้ ยังปัญญาให้ดับ เป็นไปในฝักฝ่ายแห่งความคับแค้น ไม่เป็นไปเพื่อนิพพาน อกุศลวิตกสามประการนี้ เราคุ้นชินกันดีนะคะ กามวิตกก็ตรงข้ามกับฝ่ายกุศลคือเนกขมวิตก พยาบาทวิตกก็ตรงข้ามกับเมตตา และวิหิงสาวิตกก็ตรงข้ามกับกรุณา เพราะฉะนั้นในอกุศลวิตกนั้นทำให้เกิดความเร่าร้อน ปัญญาดับเลยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาฟังจากในอรรถกถาต่อค่ะ ข้อสองร้อยหกสิบเจ็ด ดูกราภิกษุทั้งหลาย กุศลวิตกสามประการนี้ ไม่กระทำความมืดมน กระทำปัญญาจักษุ กระทำญาณ ยังปัญญาให้เจริญ ไม่เป็นไปในฝักฝ่ายแห่งความคับแค้น เป็นไปเพื่อนิพพาน กุศลวิตกสามประการเป็นไฉน คือเนกขมวิตกหนึ่งอพยาบาทวิตกหนึ่งอวิหิงสาวิตกหนึ่งดูกลาภิกษุทั้งหลายกุศลวิตกสามประการนี้แลไม่กระทำความมืดมนกระทำปัญญาจักษุกระทำญาณยังปัญญาให้เจริญไม่เป็นไปในฝักฝ่ายแห่งความคับแค้นเป็นไปเพื่อนิพพานพึงตรึกกุศลวิตกสามประการแต่พึงนำอกุศลวิตกสามประการออกเสียพระโยคาวจรนั้นแลยังมิจฉาวิตกทั้งหลายให้สงบระงับ เปรียบเหมือนฝนยังธุลีที่ลมพัดฟุ้งขึ้นแล้วให้สงบฉะนั้นพระโยคาวจรนั้นมีใจอันเข้าไปสงบวิตกได้ถึงสันตบทคือนิพพานในปัจจุบันนี้แล จบสูตรที่แปด เรามาศึกษาในอรรถกถาต่อนะคะ อรรถกถาอันธการกะสูตรในอันธการกะสูตรที่แปดพึงทราบวินิจฉัยดังต่อไปนี้บทว่าอกุศลวิตกาได้แก่วิตกทั้งหลายที่เกิดแต่ความไม่ฉลาดก็คืออกุศลนั้นเป็นความไม่ฉลาดใช่ไหมคะพึงทราบวินิจฉัยในบทมีอาทิว่าอันธการณาดังต่อไปนี้วิตกชื่อว่ากระทำความมืดมนเพราะเกิดขึ้นเองแก่ผู้ใดจะทำให้ผู้นั้นมืดมนเพราะห้ามการเห็นตามความเป็นจริงชื่อว่าไม่ทำปัญญาจักษุเพราะไม่ทำให้เกิดปัญญาจักษุชื่อว่ากระทำความไม่รู้เพราะทำความไม่รู้บทว่าปัญญานิโรธาความว่าชื่อว่ายังปัญญาให้ดับเพราะดับปัญญาสามอย่างเหล่านี้คือกัมมสกตาปัญญาหนึ่งฌานปัญญาหนึ่งวิปัสสนาปัญญาหนึ่งโดยทำไม่ให้เป็นไป สมกับที่กล่าวไว้อย่างชัดเจนนะคะว่าสัมมาสังกัปปะนั้นเป็นฝ่ายแห่งปัญญาในทางกลับกันมิจฉาสังกัปปะก็เป็นฝ่ายแห่งการทำให้ปัญญาเสื่อมเสื่อมทรามดับปัญญาตั้งแต่อะไรตั้งแต่กัมมสกตาปัญญาเมื่อกัมมสกตาปัญญาไม่มีแล้วปัญญาระดับอื่นจะมีได้อย่างไรเพราะกัมมสกตาปัญญานั้นเป็นที่ตั้งมั่นว่าทุกคนกระทำกรรมใดย่อมรับผลแห่งกรรมนั้นใช่ไหมคะกรรมดีให้ผลดีกรรมชั่วให้ผลชั่วและแค่กรรมพื้นฐานยังไม่สามารถหยั่งถึงได้อันเป็นปัญญาบาทฐานที่สำคัญอย่างยิ่งที่จะก้าวไปสู่ปัญญาระดับอื่นเมื่อเป็นอย่างนี้นะคะเราก็ควรที่จะหมุนความคิดความเข้าใจให้ตรงตามพระธรรมคำสอนนะคะการฟังการศึกษาพระธรรมคำสอนที่ถูกต้อง ตามพระไตรปิฎกอรรถกถาและฎีกานั้นละค่ะจะเป็นเหตุแห่งปัญญาไม่ใช่เป็นเหตุแห่งการดับปัญญาและเป็นไปแห่งสัมมาสังกัปปะด้วยเหตุแห่งการมีสัมมาทิฏฐิและเกื้อกูลต่อสัมมาสังกัปปะสัมมาสังกัปปะก็เกื้อกูลต่อสัมมาทิฏฐิซึ่งในข้อนี้จะเห็นได้ชัดอย่างยิ่งนะคะเพราะว่าเมื่อมิจฉาสังกัปปะเกิดขึ้นแค่กัมมสกตาปัญญาก็ไม่เกิดแล้วฌานปัญญาจะเกิดได้อย่างไรวิปัสสนาปัญญาก็ไม่พึงกล่าวว่าจะเกิดขึ้นได้ ค่ะในลำดับต่อมาชื่อว่าเป็นไปในฝักฝ่ายแห่งความคับแค้นเพราะเป็นไปในฝักฝ่ายแห่งวิคาตะกล่าวคือทุกข์เหตุให้ผลอันไม่น่าปรารถนา คิดชั่วก็เป็นทุกขะอริยสัจคิดดีก็เป็นทุกขะอริยสัจต่างก็เกิดด้วยเหตุปัจจัย อันเป็นทุกขะอริยสัจซึ่งเป็นธรรมะที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เพราะอาศัยเหตุปัจจัยทั้งสิ้นแต่ถึงแม้จะเป็นเช่นนั้นเราก็ควรปรุงในฝ่ายกุศลแต่บุคคลที่จะปรุงฝ่ายกุศลให้เกิดขึ้นได้นั้นต้องมีการศึกษาพระสัทธรรมเข้าใจในพระธรรมคำสอนซึ่งนั้นหมายถึงว่าต้องมีสัมมาทิฏฐิรู้ชัดว่าอะไรควรประพฤติทำไมต้องให้ทานในเมื่อชีวิตที่เราเกิดมานั้นเราอยู่เป็นสุขอยู่แล้วทำไมต้องให้ก็เพราะเหตุว่าหากไม่ให้ความเดือดร้อนอันเกิดจากกิเลสคือ ความที่มีโลภะกล้าแล้วทำไมต้องรักษาศีลหรืออาหารในกุศลศีลล่ะก็เพราะการที่เราอยู่ในสังคมนั้นต้องเป็นไปด้วยความเกื้อกูลต่อกันและหากไม่มีเมตตาต่อกันโทสะก็เกิดขึ้นกุศลศีลจึงเป็นตัวยับยั้งโทสะเป็นไปด้วยเมตตาที่มีต่อกันค่ะส่วนทำไมล่ะจึงต้องเจริญปัญญาก็หากไม่เข้าใจในเรื่องของรูปนามขันธ์ห้าอายตนะทั้งหลายรวมไปจนถึงปฏิจจสมุปบาท ไม่เข้าใจในอริยสัจสี่พร้อมทั้งกิจแล้วแล้วเราจะเข้าถึงความพ้นทุกข์ได้อย่างไรไม่ว่าจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอริยเจ้าทั้งหลายท่านก็ต้องแทงตลอดในอริยสัจสี่ค่ะ แล้วหากไม่ออกจากอกุศลวิตกนั้นจะเป็นไปในการเข้าใจในอริยสัจสี่ได้อย่างไรใช่ไหมคะชื่อว่าไม่เป็นไปเพื่อนิพพานเพราะไม่ยังกิเลสนิพพานให้เป็นไป บทว่ากามวิตกโกได้แก่วิตกที่ปฏิสังยุตด้วยธรรมะ อธิบายว่ากามวิตกนั้นเป็นวิตกที่ประกอบด้วยกิเลสกามแล้วเป็นไปในวัตถุกามวิตกที่ปฏิสังยุตด้วยพยาบาทชื่อว่าพยาบาทวิตกวิตกที่ปฏิสังยุตด้วยวิหิงสาชื่อว่าวิหิงสาวิตก และวิตกทั้งสองอย่างคือกามวิตกและพยาบาทวิตกเกิดขึ้นในสัตว์บ้างในสังขารบ้างนี้ก็คือต้องเข้าใจในธรรมะว่า ในสัตว์ก็คือรูปนามขันธ์ห้าทั้งหลายนะคะอันประกอบด้วยสัตว์ในสามสิบเอ็ดภพภูมิส่วนในสังขารนั้นก็คือแยกออกมาเป็นสิ่งที่เป็นรูปธรรมทั้งหลายที่ไม่ประกอบด้วยวิญญาณอันประกอบด้วยโต๊ะตังเตียงนะคะรถยนต์หรือต้นไม้ใบหญ้าเป็นต้นค่ะอธิบายว่ากามวิตกเกิดขึ้นแก่ผู้วิตกถึงสัตว์หรือสังขารอันเป็นที่รักเป็นที่พอใจ คงไม่งงนะคะว่าสิ่งไม่มีชีวิตทำไมเรารักด้วยหรือก็รถถูกขีดนิดหน่อยเป็นอย่างไรคะ เพราะสิ่งเหล่านี้มันกลายเป็นวัตถุอันเป็นที่รักไปแล้วใช่ไหมคะมันไม่ใช่วัตถุทานเมื่อเป็นอย่างนี้กิเลสกามที่กลุ่มรุมว่ามันเป็นของเรานั้นหมายถึงว่าความวิตกกังวลความเดือดร้อนใจเมื่อได้รับความเสียหายแม้เล็กแม้น้อยยิ่งวัตถุกามเหล่านั้นเป็นของใหม่เป็นอย่างไรล่ะคะ ความวิตกกังวลยิ่งมีมาก ด้วยความหวงแหนในวัตถุสิ่งของนั้นค่ะพยาบาทวิตกเกิดขึ้นในสัตว์หรือสังขารอันไม่เป็นที่รักไม่เป็นที่พอใจตั้งแต่เวลาที่โกรธเขาแล้วมองดูจนถึงให้ฉิบหายไป ซึ่งเรานั้นควรแช่งด่าบุคคลอื่นไหมคะกิเลสภายในนี้มันร้ายกาจโดยเฉพาะมิจฉาทิฏฐิไม่เข้าใจความจริงเลยว่าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นโดยอาศัยเหตุปัจจัยจากอดีตเหตุบ้างปัจจุบันเหตุบ้างที่เป็นชวนะดวงที่หนึ่งมาให้ผลใช่ไหมคะแต่เมื่อไม่เข้าใจอย่างนี้จึงนำมาซึ่งความพยาบาทเบียดเบียนและแช่งด่าให้เขาฉิบหายไปซึ่งจริงๆแล้วสรรพสัตว์ทั้งสิ้นมีแต่ความเสียหายฉิบหายไปนั่นละค่ะไม่มีชีวิตใครเลยในโลกนี้จะมีความยืนยาวตลอดไปมีแต่เสื่อมสลายไป เสียหายไปทั้งสิ้น จึงไม่ควรที่จะทำเหตุบาปให้กับตนเองเลยนะคะ ไม่พึงกล่าว ไม่พึงแช่งด่า แต่ควรเป็นไปในกุศลวิตก คือเจริญเมตตาดีกว่า ถูกไหมคะ เพราะนั้นคือเป็นการไม่เข้าใจในพระธรรมแม้กรรมสกตาปัญญาจริงๆค่ะ วิหิงสาวิตกไม่เกิดขึ้นในสังขารทั้งหลาย เพราะว่าธรรมดาสังขารที่จะให้เป็นทุกข์ไม่มี แต่จะเกิดขึ้นในสัตว์ทั้งหลาย ในเวลาที่คิดว่าขอสัตว์เหล่านี้จงลำบากบ้าง จงถูกฆ่าบ้าง จงขาดสูญบ้าง จงพินาศบ้าง อย่าได้มีเลยบ้าง เห็นไหมคะว่าวิหิงสาคือความพยาบาทเบียดเบียนนี้นะคะ จะมีเฉพาะในสิ่งมีชีวิตเท่านั้นนะคะ แต่ก็พึงรู้ว่าทุกขอริยสัจเหล่านี้ค่ะ เป็นที่แช่งด่าของสัตว์จริงๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นของหยาบ แต่เป็นอย่างไรล่ะคะ อย่างเราศึกษาพระสัทธรรมแล้วทุกขอริยสัจเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องแช่งด่าใช่ไหมคะ เพราะที่สุดก็ต้องตาย ต้องพินาศไป ทรัพย์เขามีเท่าไหร่ก็ต้องเสียหายไปหมดเมื่อเขาตายจากโลกนี้ไป หรือบางครั้งยังไม่ทันตายเลย ถูกรัฐบาลลิบไปนู่นนี่ หรือถูกไฟไหม้เสียหายด้วยอำนาจบาปอกุศลค่ะ จึงควรสร้างเหตุบุญให้กับตนเอง ไม่ควรสร้างเหตุบาป การศึกษาพระสัทธรรมที่เข้าใจในเรื่องของอริยสัจสี่นั้น จึงเป็นความสงบความสุขและความเบาสบายจริงๆค่ะ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจวาจานี้ ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุ เจ้าค่ะ ค่ะ